แผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สีดำเหมือนกันทั้งสองด้าน เราจะเลือกใช้ด้านไหนติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ แผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD โดยทั่วไปเป็นแผ่นยาง2ชั้น ชั้นบนหรือ Top Layer มีคุณสมบัติเป็น Dissipative Rubber ช่วยในการกระจายประจุ ซึ่งมีหลากสีสันให้เลือกใช้งาน อาทิเช่น สีเขียว สีเทา สีฟ้า เป็นต้น แผ่นยางชั้นนี้จะเป็นส่วนที่นำมาใช้งานปูโต๊ะแบบนี้ ส่วนยางชั้นล่างสีดำมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้า ช่วยในการนำพาประจุออก แล้วในกรณีแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สีดำล่ะ สีดำเหมือนกันทั้งสองด้าน แล้วจะต้องเลือกใช้ด้านไหน มีวิธีสังเกตง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ให้สังเกตผิวแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สีดำทั้งสองด้าน ให้เลือกด้านที่มีผิวมันเงาไว้ด้านบนนำมาปูโต๊ะแบบนี้ หรือหากมีอุปกรณ์วัดค่าไฟฟ้า ให้เลือกใช้ส่วนที่มีคุณสมบัติ Dissipative ไว้ด้านบน และส่วนที่เป็น Conductive อยู่ด้านล่าง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สีดำได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะ และที่ ElectroMer เรามีแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สีดำ ความหนา 2 มิลลิเมตร มีที่เดียวในไทย มีพร้อมจะส่งให้คุณทันที ผลิตมาจากยาง 100% ไม่มี PVC ผสม ช่วยป้องกันและกำจัดไฟฟ้าสถิต ESD ได้อย่างเสถียร แผ่นยางมีความยืดหยุ่น ไม่ม้วนงอหรือแข็งแบบ PVC เมื่อผ่านการใช้งาน ทนความร้อนสูง ทนการบัดกรี อีกทั้งยังทนน้ำมันและสารเคมี ยืดอายุการใช้งานได้นานกว่าแบบ PVC ที่สำคัญแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD ElectroMer ผ่านมาตรฐาน RoHS2 ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หากคุณกำลังมองหาแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สีดำ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ ElectroMer ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRubber หรือโทรหาโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 เราพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางที่มีคุณสมบัติทางไฟฟ้าได้ที่แบรนด์ ElectroMer